สวัสดีค่ะ พาชมสวนไม้ล้อมเพชรสระแก้วค่ะ วันนี้จะ อัปเดตต้นไม้นะคะ ว่าตอนนี้มีต้นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เข้าสวนกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ต้นนางกวักนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นนางกวัก1 2นางกวักค่ะ ต้นที่3มั่งมีค่ะ ต้นที่4พูนทรัพย์นะคะ ต้นที่4พูนทรัพย์ แล้วก็ มีต้นพยอมนะคะ แล้วก็ท้ายสวนนู่นก็จะเป็น มะฮอกกานีกับแคนานะคะ มะฮอกกานีกับแคนา หันมาดูโซนนี้มั่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะ เป็นต้นมั่งมีนะคะ อยู่โซนนี้มั่งมีจะมีอยู่ 5-6 ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพยอมลีลาของเรานะคะ นี่จะเป็นพยอมลีลานะคะ ต้นนี้ เป็นต้นที่ สวยมากค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พยอมต้นนี้ก็ สามารถทำบ้านต้นไม้หลังเล็กๆได้นะคะ แล้วก็ เป็น ชิงช้าอยู่ด้านล่างได้นะคะ ตัวนี้ก็จะ มีบ่อน้ำน้อยอยู่ข้างบนนะคะ ที่จะใส่ น้ำไว้ได้นะคะ อันนี้ คือโคนสวยนะคะ นี่ให้ดูรอบโคนค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะรอบโคน แล้วก็จะให้ดูลีลาอีกฝั่งทางนี้นะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ ให้ดูด้าน มันติดต้นไม้ต้นอื่นมันก็เนี่ยค่ะ จะดูได้ประมาณนี้นะคะ พยอมลีลาต้นนี้นะคะ พยอมแดงค่ะ เป็นพยอมแดงนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็ เป็นพยอมแดงอีกต้นนะคะ พยอมแดงอีกต้นค่ะ ลีลาสวยคนสวยเหมือนกันค่ะ นะคะ ค่ะก็นี้ก็จะเป็นพยุง จิกน้ำนะคะ โซนนี้จิกน้ำพยุง นี่ค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นลำดวนอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพยูงทรงเอนนะคะ หางนกยูงค่ะ กันเกาค่ะ อันนี้พยูงต้นใหญ่ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นอินจันนะคะ นี่ก็หางนกยูงค่ะ กันเกาค่ะ ก็โซนนอก โซนติดถนนก็เป็นพยอมค่ะ เสม็ดแดงใหญ่ ปิดการขายแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็หางนกยูงค่ะ อันนี้ก็พูนทรัพย์ค่ะ ปิดการขายแล้วค่ะ นี่เป็นต้นว่าแม่น้ำค่ะทรงกอทรงนี้สวยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นไกลๆนู้นก็จะเป็นพยอมทรงเอนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้านะคะ ค่ะ อันนี้ฝั่งด้านหน้าถนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสม็ดแดงค่ะ อันนู้นก็เป็นเสม็ดแดงทรงลีลานะคะ ตามด้วยอันนี้พยอมค่ะ พยอม อันนี้พยอมทรงเอนนะคะ นี่พยอมทรงเอน นี่ค่ะ พยอมทรงเอนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นกันเกาค่ะ กันเกาใหญ่ และสวยที่สุดค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นพยอมค่ะ ขนาดกลางนะคะ เสม็ดแดงลีลาค่ะ พยอมแดงค่ะ ต้นใหญ่พยอมแดงนะคะ อันนี้คือโซนด้านหน้าติดถนนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นโซนมั่งมีนะคะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ